กฏแห่งกรรม เรื่อง การเกิดดับ กำเนิดสี่คติห้า ภพน้อยใหญ่นั้นมีมากมายเหลือคณานับ และแม้วิธีอุบัติขึ้นในภพภูมิทั้งหลาย ก็ผิดแผกแตกต่างกันออกไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำแนกความต่างอันสลับซับซ้อนให้เป็นของง่าย โดยแบ่งกำเนิดออกเป็นสี่วิธี และคติหรือที่ไปออกเป็นห้าสถาน ดังต่อไปนี้ วิธีกำเนิดมีสี่รูปแบบคือ ประการที่หนึ่งสัตว์เกิดโดยการชำแรกเปลือกแห่งฟองไข่ ประการที่สองสัตว์เกิดโดยชำแรกไส้ในมนุษย์หมายถึงมดลูก ประการที่สามสัตว์เกิดในปลาเน่าในซากศพในขนมบูดหรือในน้ำกรำในเถ้าไคลคือในของสกปรกทั้งหลายนั่นแหละ ประการที่สี่กำเนิดเทวดา สัตว์นรกมนุษย์บางจำพวกและเปรตบางจำพวกผุดเกิดขึ้นเต็มตัวโดยมิได้อาศัยทางออกอื่น ต่อไปคือคติหรือที่ไปนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าท่านกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจ ทราบชัดว่าผู้ใดปฏิบัติอย่างนั้น ดำเนินอย่างนั้น และขึ้นสู่หนทางนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ท่านสามารถเล็งเห็นด้วยทิพยจักษุอันล่วงจักษุของมนุษย์ ว่าผู้นั้นจะเข้าถึงคติที่เป็นไปได้ห้าสถานนั่นก็คือ สถานที่หนึ่งวิสัยนรกทั้งพระสาวกผู้มีทิพยจักษุในอดีตและปัจจุบัน ได้ใช้คำบรรยายตรงกัน โดยมิได้นัดหมายคือเป็นสถานที่ที่แออัดยัดเยียดกันระหว่างสัตว์นรกทั้งปวงถ้าประมาณไม่ถูกก็ขอให้นึกถึงหนอนที่รุมเจาะชัยซากศพแม้จะมีปริมาณศพนับล้านร่างก็ตาม ก็ยังไม่เพียงพอรองรับเหล่าหมู่หนอนที่มารุมชัยกันเอาเสียเลยผู้มีทิพจักษุย่อมเห็นสังสารวัฏ โดยความเป็นทุกข์ก็เพราะสัตว์นรกนั้นมีมากกว่าภพอื่นๆ ทำนองเดียวกันกับโลก ที่ปรากฏว่ามีคนโง่มากกว่าคนฉลาดนั่นเอง เมื่อโง่เรื่องของกรรมเรื่องเดียวย่อมเป็นผู้ส่งตนไปนรกได้ง่ายดายนัก สภาพความเป็นอยู่ในนรกนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเปรียบไว้กับสภาพที่พวกเราพอนึกออกคือ เหมือนมีหลุมลึกยิ่งกว่าส่วนสูงของบุรุษหลุมหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยถ่านเพลิง ปราศจากเปลว ปราศจากควัน ลำดับนั้นบุรุษผู้มีร่างอันความร้อนแผดเผาทั่วสารพาง มีความเหน็ดเหนื่อยสะทกสะท้าน และกำลังหิวกระหาย มุ่งมาสู่หลุมถ่านเพลิงนั้น ด้วยเส้นทางคือกรรมที่ทำมา และได้ตกลงไปเสวยทุกขเวทนา อันแรงกล้าเผ็ดร้อนโดยส่วนเดียว สรุปนรกก็คือสถานที่ที่เน้นความแผดเผา และแปลว่าวิบากกรรมอันส่งสัตว์เข้าไปอยู่ในนรกต้องหนักหนาสาหัสเอาการ ที่แน่นอนคือพวกทำอนันตริยกรรมทั้งห้า และอีกประเภทหนึ่งคือพวกที่ทำบาปเผ็ดแสบ คือทำความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นไว้มากมาย และไม่มีบุญที่จะช่วยประคองอยู่ บาปกรรมที่มีน้ำหนักมหาศาลจึงถ่วงเขาร่วงลงทะลุถึงพื้นนรกจนได้ ต่อไปสถานที่สอง วิสัยเดรัจฉาน เราได้เห็นเดรัจฉานกลาดเกลื่อนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ซึ่งก็มีสภาพความเป็นอยู่หลากหลาย บางเผ่าพันธุ์ก็ได้ใกล้ชิดกับมนุษย์ เช่นสุนัขและแมว บางเผ่าพันธุ์ก็อยู่ในป่าลึก เช่นช้างและเสือ เราเห็นด้วยตาเปล่าว่า สัตว์แต่ละสายพันธุ์นั้นมีสติปัญญาแตกต่างกันออกไป มีอัตภาพที่น่าอึดอัดและปลอดโปร่งผิดแผกแตกต่างกัน แต่ในสายพระเนตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้อย่างรู้และสามารถเปรียบเทียบเดรัจฉานกับภพภูมิอื่นได้ทั่วถึง ตรัสสอนไว้ว่า เหมือนมีหลุม ซึ่งลึกยิ่งกว่าส่วนสูงของบุรุษหลุมหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยอุจจาระ ลำดับนั้นบุรุษผู้มีร่างอันความร้อนแผดเผาทั่วสารพาง มีความเหน็ดเหนื่อยสะทกสะท้าน และกำลังหิวกระหาย มุ่งมาสู่หลุมอุจจาระนั้น ด้วยเส้นทางคือกรรมที่ทำมา และได้ตกลงไปเสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อนยิ่ง สรุปก็คือกำเนิดเดรัจฉานนั้น โดยรวมแล้วโสโครกน่ารังเกียจ ชวนให้อึดอัดระอา วิบากกรรมอันส่งสัตว์เข้าไปอยู่ในเดรัจฉาน ไม่หนักเท่าวิบากที่ส่งไปถึงนรก แต่ก็ใกล้เคียงกัน อาจจำแนกได้คร่าวๆว่า ถ้าเป็นพวกโลภมาก จะไปเกิดในสายพันธุ์ที่อัตคัดขัดสนเรื่องอาหารและน้ำ ถ้าเป็นพวกที่โทสะแรง จะไปเกิดในสายพันธุ์ที่ต้องกัดกินกันเอง หรือแย่งชิงอาหารกันด้วยความดุร้าย ส่วนถ้าเป็นพวกที่ตายขณะมีโมหะคือความหลงครอบงำ คือหลงมากแต่ยังมีบุญเก่าประคับประคองอุดหนุน ก็อาจจะได้มาเป็นหมาเป็นแมว น่ารักที่มีคนเอ็นดูชุบเลี้ยงเอาไว้ในบ้านตน สถานที่สามคือวิสัยเปรต เปรตในความรับรู้ของคนไทยส่วนใหญ่นั้น มีเพียงจำพวกที่ร่างสูงโย่ง ปากเล็กจูและมีความหิวกระหายเป็นอาจิน ความจริงแล้วเปรตยังมีมากจำพวกกว่านั้นมากมาย และส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีสภาพหน้าทุเรศทุรังสถานเดียว บางเผ่าพันธุ์มีภาพหลอกสูงส่งกว่ามนุษย์เสียอีก คือบางการปรากฏโดยความเป็นเทพ แต่บางการก็ปรากฏละไม้คล้ายสัตว์ในนรกภูมิชั้นต้นๆ สำหรับความลำบากลำบนของพวกเปรตนั้น โดยรวมพระพุทธองค์ตรัสเปรียบว่า เหมือนต้นไม้เกิดในพื้นที่ลุ่มๆดอนๆ ไม่ราบเสมอกัน มีใบอ่อนและใบแก่อันเบาบาง มีเงาอันโปร่ง ลำดับนั้น บุรุษผู้มีร่างอันความร้อนแผดเผาทั่วสารพาง มีความเหน็ดเหนื่อยสะทกสะท้าน และกำลังหิวกระหาย มุ่งมาถึงต้นไม้นั้น ด้วยเส้นทางคือกรรมที่ทำมา แล้วนั่งหรือนอนใต้ร่มเงาต้นไม้นั้น เสวยทุกขเวทนาเป็นอันมาก สรุปกำเนิดแห่งเปรตนั้น โดยรวมแล้วสภาพแวดล้อมไม่ได้เผาลน และมิได้สกปรกโสโครกเท่านรกและเดรัจฉาน แต่ก็มีความไม่แน่นอน บางจุดบางเวลาอาจจะเร่าร้อนขึ้นได้ เช่นที่พระพุทธองค์เปรียบเหมือนป่าโปร่งที่มีใบบังแดดฝนเพียงเบาบาง หรืออาจไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอยู่ด้วยอัตภาพของตนเอง วิบากกรรมอันส่งสัตว์เข้าไปอยู่ในภูมิเปรตไม่หนักเท่าวิบากที่ส่งไปถึงเดรัจฉาน แต่ก็ใกล้เคียงกัน ก็ยังอาจจะมีความรู้สึกถึงอัตภาพที่สูงส่งคล้ายมนุษย์อยู่ แต่ก็เสวยสุขแบบมนุษย์ไม่ได้อีกแล้ว ตัวอย่างเช่น เปรตบางพัน น่าสงสาร เพราะความจริงมีบุญมาก แต่ก่อนขาดใจตาย เกิดผิดพลาดทางใจ เหมือนพระธุดงค์บางรูป ท่านก็อยู่ในกรอบวินัยพอสมควร แต่ประพฤติธรรมะไม่ได้ถึงระดับมีคุณวิเศษ เช่นมรรคผลและฌานสมาบัติ ขณะใกล้จะมรณภาพท่านหิวกระหายจัด ไม่มีอาหารและน้ำตกถึงท้อง จิตไม่มีที่ยึดเหนี่ยวอันเป็นกุศลอื่น แต่ปักใจแน่วแน่เข้าไปในความกระหายอยากอย่างรุนแรง เลยทำให้เกิดภพแห่งการแสวงหาอาหาร ได้เดินท่อมๆอยู่ในราวป่า ด้วยความนึกว่าท่านยังเป็นพระกำลังออกบิณฑบาตวนไปเวียนมา อัตภาพยังมีเครื่องนุ่งห่มเป็นจีวร และบาตรเหมือนพระอยู่ แต่ก็ไม่ได้มีไฟแผดเผา ไม่ได้มีของโสโครกมาแปดเปื้อนท่าน เพราะไม่ได้ก่ออกุศลกรรมหยาบช้าเอาไว้ สถานที่ที่สี่ก็คือวิสัยมนุษย์ มนุษย์ก็คือพวกเรานี่เอง กำลังมีตัวเป็นๆและลมหายใจเข้าออกอยู่สดๆร้อนๆนี่แหละ เรียกว่าภพมนุษย์วิสัยมนุษย์ ตัดเอาเพศพันธุ์รูปร่างหน้าตาฐานะและสติปัญญาทิ้ง เอาเฉพาะสภาพแวดล้อมและอัตภาพความเป็นกายที่ผิวนอกแห้งสะอาดนุ่มนิ่มสบายตัวเหมือนอย่างนี้ เมื่อเทียบกับภพอื่นล่างๆลงไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเปรียบว่า เหมือนต้นไม้เกิดในพื้นที่อันราบเสมอกัน มีใบอ่อนและใบแก่อันหนา มีเงาร่มครึ้ม ลำดับนั้นบุรุษผู้มีร่างอันความร้อนแผดเผาทั่วสารพาง มีความเหน็ดเหนื่อยสะทกสะท้าน และกำลังหิวกระหาย มุ่งมาถึงต้นไม้นั้น ด้วยเส้นทางคือกรรมที่ทำมา แล้วนั่งหรือนอนภายใต้ร่มเงาของไม้นั้นเสวยสุขเวทนาเป็นอันมาก สรุปกำเนิดมนุษย์นั้นจัดว่าเป็นสุขแล้ว เหมือนคนกำลังเหนื่อยกำลังร้อนกำลังหิวกระหาย ได้มาพบที่ราบร่มรื่นมีป่าไม้ใบบังกันแดดกันฝนได้อย่างดี ย่อมผ่อนคลายหายเหนื่อยล้าและยิ้มออกพอประมาณ แม้คนที่ได้รับความทุกข์จากเพศของตน รูปร่างหน้าตาของตนฐานะของตนและสติปัญญาของตน ก็ควรทราบว่าเมื่อเปรียบกับภพภูมิที่ต่ำกว่านี้แล้ว ความเป็นมนุษย์ยังเหมือนกับที่พักกลางทางวิบากอันน่าชื่นชมกว่ากันมากนัก สถานที่สุดท้ายคือ วิสัยของเทวดาเทวดามีความเป็นอยู่ใกล้เคียงกับมนุษย์ คือยังเสพสุขจากกามคุณห้า คือเห็นรูปอันยวนตา ได้ยินเสียงอันรื่นหูสูดกลิ่นหอมอันเร้าใจ ลิ้มรสอร่อยชวนน้ำลายไหล และแต่ต้องเครื่องกระทบอันมีสัมผัสอ่อนนุ่มน่าพิสมัย ใครต่อใครอยากไปสวรรค์กันทั้งนั้นเพราะเล่าลือกันว่าสำราญนัก หอมหวานยวนอารมณ์นักงดงามบาดตาเร้าใจยิ่ง ซึ่งก็สมควรแก่คำเล่าลือเหล่านั้น เพราะพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเปรียบไว้ เหมือนปราสาทแห่งหนึ่งซึ่งมีเรือนยอดฉาบทาด้วยแล้วทั้งภายในและภายนอกหาช่องลมมิได้มีวงกรอบอันสนิทมีบานประตูและหน้าต่างอันหับปิดดีในเรือนยอดนั้น มีบัลลังก์อันลาดด้วยโกเชาขนยาวคือผ้าที่ทำด้วยขนแพะ ลาดด้วยเครื่องลาดทำด้วยขนแกะสีขาว ลาดด้วยขนเจียมเป็นแผ่นหนาทึบ มีเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชะมด มีเพดานกั้นในเบื้องบนมีหมอนแดงวางณข้างทั้งสอง ลำดับนั้นบุรุษผู้มีร่างอันความร้อนแผดเผาทั่วสารพาง มีความเหน็ดเหนื่อยสะทกสะท้าน และกำลังหิวกระหาย มุ่งมาสู่ปราสาทนั้น ด้วยเส้นทางคือกรรมที่ทำมา แล้วนั่ง หรือนอนบนบัลลังก์ในเรือนยอด เสวยสุขเวทนาโดยส่วนเดียว สรุปกำเนิดแห่งเทพเทวดานั้น จัดเป็นเขตแดนอันพึงถวิลถึงสำหรับสัตว์ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏไม่ถึงกับเกินจินตนาการมนุษย์อย่างเรา เราเสพสุขในกามคุณห้ากันอย่างไร เทวดาก็เสพในทำนองเดียวกันนั้น เพียงแต่ว่ามีความประณีตกว่า มีความเย้ายวนกว่า มีรสอันเลิศกว่ากันอย่างเทียบไม่ได้ เช่นที่พระพุทธองค์ตรัสเปรียบภพมนุษย์เหมือนป่าไม้ใบบางหนา ในขณะที่เปรียบภพเทวดาเหมือนปราสาทราชวังนั่นเลยทีเดียว ขอให้ทราบว่าวิสัยเทวดานี้ พระพุทธองค์เหมารวมตั้งแต่เทพในกามาวจรชั้นแรกๆตลอดทั่วไป จนถึงพรหมทั้งที่มีรูปและไม่มีรูป เพราะฉะนั้น ปราสาทราชวังที่พระองค์ตรัสเปรียบว่าน่าชื่นชมยิ่งสำหรับคนกำลังเหนื่อยกำลังร้อนกำลังหิว ยังมีระดับชั้นซอยย่อยออกไปอีกมหาศาล เอาเป็นว่าท่านกรุณาเปรียบเลยให้เป็นที่เข้าใจง่ายจินตนาการตามได้แก่พวกเราเพียงคร่าวๆเท่านั้นนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ